สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะมารีวิวเมนบอร์ดที่ใส่กับ CPU AMD Ryzen ห้าพัน Series นะครับ ตัวนี้จะเป็นเมนบอร์ด ASRock B ห้าห้าศูนย์ M Steel Legend นะครับ เมื่อกี้ผมเกือบพูด บี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม นะครับ ตัว บี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม เนี่ยจะสามารถใส่กับ CPU AMD Ryzen ห้าพัน ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปอัปเดต BIOS ให้มันยุ่งยากนะผมคือติดตั้ง CPU เสร็จปุ๊บประกอบเครื่องเปิดเครื่องปุ๊บพร้อมใช้งานเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เมนบอร์ด บี สี่ห้าศูนย์ อยู่นะครับ แล้วจะใส่ CPU AMD ห้าพัน Series เพื่อนๆก็ต้องอัปเกรด BIOS ก่อนนะผมโดยใช้ CPU AMD รุ่นก่อนหน้านี้นะผมว่าจะเป็น สามพัน Series สองพัน Series หนึ่งพัน Series เนี่ยอัปเกรดให้มันเป็น BIOS เวอร์ชันล่าสุดก่อน แล้วทีนี้มันถึงจะใส่ตัว ห้าพัน ซีรีส์ได้นะครับผม เดี๋ยวยังไงวิธีการอัปเกรด BIOS เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามใน channel ผมได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรูปร่างหน้าตาของตัว บี ห้าศูนย์ เอ็ม Steel Legend ดีกว่าผมว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างการออกแบบเป็นยังไง แล้วก็จะเอามาเปรียบเทียบกับ บี สี่ห้าศูนย์ เนี่ยว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูหน้าตากันเนี่ยก็ฝากเพื่อนกด subscribe เป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็มาดูหน้าตากล่องกันเลยนะผมก็จะเขียนว่า บี ห้าศูนย์ เอ็ม Steel Legend นะครับ นี่แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เขียนว่า AMD สาม Gen AMD Ryzen Desktop Ready นะครับ แต่มันบอกว่า not compatible with AMD Ryzen ห้าสามสี่ ห้าสามสี่ศูนย์ศูนย์ จี and AMD Ryzen สามสองศูนย์ จี นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าไอตัว บี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม ตัวเนี้ยมันจะใช้กับ ห้าสามศูนย์ศูนย์ จี กับ สามสองศูนย์ จี ได้ไหมเพราะมันเขียนว่า not compatible นะครับ แล้วก็รองรับ Poly Sync นะครับผมรองรับการ sync ไฟ อาร์ จี บี ต่างๆ ผมมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนฟีเจอร์ด้านหลังนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อบอกเลยว่าครบมากๆเลยนะครับ มีปุ่มเคลียร์ CMOS ด้วยนะผมในกรณีที่เรา overclock CPU หรือว่า overclock bus แรม เนี่ยแล้วมันเอ๋อเนี่ยนะครับเราสามารถมากดปุ่มเคลียร์การตั้งค่าใหม่ได้นะผม มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มี Display Port นะครับผม แต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมี BIOS มารองรับกับ CPU ที่มันมีรหัส G นะผม สามพัน ซีรีส์เนี่ยนะครับเนาะแล้วก็มีพอร์ต พี เอส ทู นะครับ มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต มี ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type A แล้วก็ Type C นะ มี ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง สี่ พอร์ตนะผม พอร์ต แลน สองจุดห้า จี เลยนะผมรองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แล้วก็มีในส่วนของระบบเสียงนะครับ ต่อมาในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ครับก็รองรับ AMD CPU AMD สามพัน และ สี่พัน ซีรีส์นั่นเองนะครับ สี่พัน ซีรีส์เนี่ยก็จะเป็นตัว ห้าพัน ซีรีส์นั่นแหละนะครับ แต่มันข้าม สี่พัน ซีรีส์ไปกลายเป็นเลข ห้า ไปเลยนะครับเนาะ ส่วนนี้ครับก็จะเขียนว่ารองรับบัสแรม สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เลยนะ ผมถือว่ารองรับบัสแรมได้สูงมากๆเลยนะผม แล้วก็ตัว พี ซี ไอ อี เนี่ยจะเป็น สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก แล้วนะครับ รองรับการต่อ AMD Crossfire การ์ดจอ สอง ใบนะ โอเคครับ ระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่ หนึ่ง Form Factor เป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ โอเคครับ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ผมก็จะเป็น Nahimic Audio ผมเสียงสมจริง อันนี้ก็เป็น Dragon สองจุด ห้า จี นะครับรองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด็อกเตอร์ Mod นะครับผมระบบไฟดีเสถียรนะครับ มี Hyper M ดอท ทู นะครับ ตัวนี้ก็รองรับ พี ซี ไอ อี Express สี่จุดศูนย์ ด้วยผมรองรับการอ่านเขียนข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเสริมสล็อตการ์ดจอให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานี้ก็เป็น Polychrome อาร์ จี บี รองรับพวก sync ไฟผ่าน อาร์ จี บี ต่างๆ ว่าจะเป็นชุดน้ำหรือว่าพัดลมเคสเนี่ยสามารถปรับผ่านซอฟต์แวร์ได้ ส่วนนี้ก็เป็นระบบการจ่ายไฟผมกรองกระแสไฟเสถียรมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะ ต่อมาทีนี้เรามาดูหน้าตาของเมนบอร์ดกันเลยดีกว่าอ่ะก่อนที่จะไปดูหน้าตาเมนบอร์ดนะครับ เรามาดูสิ่งที่เขาแถมมาให้ดีกว่าผมก็ปกติเลยนะครับ ก็จะมีคู่มือต่างๆนะครับ มีคู่มือแล้วก็สาย SATA แล้วก็จะมี น็อตติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู นะครับ แล้วก็นี่ครับ จะมีสติกเกอร์ให้เราเอาไว้ไปติดตู้เย็นด้วยนะครับ นี่ เยอะแยะมากมายอ๋อแล้วก็จะมี ตีนตุ๊กแกด้วยนะผมตีนตุ๊กแกอ่าผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับ จะเป็นเอาไว้แบบเก็บสายหนักนะ ทีนี้เรามาดูหน้าตาเมนบอร์ดกันเลยนะครับ นี่หน้าตาเมนบอร์ดจะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของที่เสียบสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะผมก็จะมี แปดบวกสี่ pin นะครับผมรองรับ ซี พี ยู ที่กินไฟหนักๆนะครับ ส่วน ซี พี ยู ที่ผมติดตั้งไปตอนนี้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ถือว่าแรงๆเลยนะ นะครับนี่ก็คือ sink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟ ผมรู้สึกว่า มันจะบางกว่าตัว สี่ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่านะครับ ส่วน cover แต่ sink เนี่ยผมว่าพอๆกันนะครับ ใส่แรมสี่สล็อตปกติเลย แล้วก็ในส่วนของสล็อตการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ฟังเสียงนะ นะครับ แข็งแรงมากแล้วก็สามารถปลดล็อกการ์ดจอได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi ครับผมเอาไว้เสียบการ์ด Wi-Fi นั่นเอง อันนี้ก็ติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู ใต้ใต้นี้นะครับนี่เห็นไหม ก็จะช่วยให้การระบายความร้อน เอ็ม ดอท ทู ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ชิปเซ็ตจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่จะเป็นชิ้นเดียวกัน ถ้าเราติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู เราก็ต้องขันตัวนี้ออกมานะครับ นี่ก็จะ รองรับการเสียบพัดลมนะครับหนึ่งจุด สองจุด สาม จุดเยอะแยะมากมายเลย ส่วนนี้ก็เป็น รองรับการ เสียบ อาร์ จี บี นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เสียบพัดลมได้หนึ่งจุด ตัวนี้ก็เสียบพัดลม เสียบพัดลม ถือว่าเยอะเลยนะผมสำหรับเคสใครที่มีพัดลมเยอะเนี่ย เมนบอร์ดตัวนี้ก็รองรับหลายตัวเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เสียบไฟ อาร์ จี บี แล้วครับผม มีอีกสองจุดนะครับ ถือว่าเยอะแยะมากมายถูกใจสำหรับสาย อาร์ จี บี แน่นอนนะครับ นี่ พอการเชื่อมต่อด้านหลังประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับเสริมความแข็งแรงมาให้ด้วย โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงผมประกอบเสร็จจะลองเปิดให้ดูไฟ อาร์ จี บี ว่ารุ่นนี้จะสวยแค่ไหนเนาะโอเคทีนี้ผมจะลองมาเปรียบเทียบ หน้าตากันกับตัว บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม กับ บี ห้า ห้า ศูนย์ เอ็ม นะครับเห็นไหมครับ ว่าเห็นความแตกต่างกันไหม ในส่วนของ การระบายความร้อนภาคจ่ายไฟเห็นไหมครับไอตัวเนี้ยมันจะหนากว่ามันยื่นออกมานะครับแต่เนี้ยมันจะออกบางๆนะครับออกบางๆแล้วก็ในส่วนของ capacitor นะครับเห็นไหมตัวเนี้ยมันอัดแน่นมาเยอะกว่าเมื่อสังเกตไหมครับนะ นี่ครับนะเดี๋ยวผมหามุมก่อน นี่ครับเห็นไหมเรียงกันเป็นตับเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เพิ่มมาอย่างละสองไหมปุ๊บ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  แต่ดู บี สี่ ห้า ศูนย์ นะครับเห็นไหม มีแค่นี้เองนะครับมีแค่นี้มีนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ครับซิงค์ระบายความร้อนก็จะ เดมาหน่อยนึงคล้ายๆกันนะผมตรงนี้คล้ายๆกัน เห็นไหมครับกับตัวห้าห้าศูนย์นี่ครับ นี่แต่ผมรู้สึกว่าห้าห้าศูนย์ตรงนี้มันอาจจะหนากว่านะครับ มีช่องตรงนี้ด้วย นะแต่ตรงนี้ของไอ้ตรงนี้มันมีไหมตรงนี้ไม่มีนะครับเนี่ยรู้สึกว่าในโซนตรงเนี้ยของ บี ห้า ศูนย์ ตรงนี้จะหนากว่าแต่โซนตรงเนี้ยนะครับ บี สี่ ห้า ศูนย์ ตรงนี้จะหนากว่านะครับแล้วก็ในส่วนของ สล็อต การ์ดจอนะครับตัว บี สี่ ห้า ศูนย์ จะออกแบบมาเป็นแบบนี้แต่ตัวห้าห้าศูนย์ จะสังเกตเห็นว่ามันมันจะเป็นร่องสลับสลับสลับกันไปแบบนี้นะครับแล้วก็การติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู นะครับนี่ตัวห้าสิบจะติดตั้งภายใต้ซิงค์ระบายความร้อนนะครับแต่ตัว สี่ห้าศูนย์น่ะจะติดตั้งเพียวๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีซิงค์แล้วก็ ไม่มีสล็อตติดตั้ง Wi-Fi นะครับแต่ตัว สี่ห้าศูนย์ เนี่ยมันสามารถติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู ได้สองจุดเลยนะครับเห็นไหมครับแต่ตัวนี้อ่าตัวนี้ก็ติดตั้งติดตั้งได้สองจุดเหมือนกันนะผมตรงนี้กับตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของ โซนเสียงครับผม อันนี้มีอยู่ ห้าผมห้ากระปุกเนาะส่วนอันนี้จะมีอยู่สี่กระปุกแต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณภาพเสียงมันจะพอๆกันไหมเพราะว่าอันนี้มันจะดูสูงกว่านะครับแต่ตัวห้าห้าศูนย์เนี่ยมันจะดูเตี้ยๆเห็นไหมครับ มันจะออกเตี้ยๆนี่ เนาะ โอเคมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม หนึ่ง สอง สามเท่ากัน พี ซี ไอ เท่ากันหนึ่ง สอง สามเท่ากัน นะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปลองเปิดใช้งานกันดูว่าไฟตัวห้าห้าศูนย์เนี่ยมันจะสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของไฟที่เมนบอร์ดนะครับเป็นไงบ้างครับสวยงามไหม มันจะอยู่ข้างใต้ ซิงค์ระบายความร้อน เอ็ม ดอท ทู นะครับใต้ชิปเซ็ตนั่นแหละนะแล้วก็จะมีตรงนี้ครับผมนี่ ตรง cover back ไอ โอ นะครับ เป็นไฟสว่างสวยงามมากเลย นี่ครับ ประมาณนี้นะ มันจะมีไฟแค่สองจุดนะครับผม ก็ดูสว่างไสวนะครับ ส่วนขอบๆตรงนี้ไม่มีนะครับ จะมีแค่สองจุด อ่ะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้